สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราก็จะถักเกล็ดหิมะกันต่อนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ถักไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีวิดีโอในการแนะนำการถักไปแล้วนะคะ ซึ่งเราจะแปะลิงก์ที่การ์ดตัว ไอ ทางด้านบนนะคะ ก็คลิกดูได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นจำนวนสองชั้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็จะถักชั้นที่สามกันนะ โดยชั้นที่สามจะทำการเปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งสีที่จะใช้ก็จะเป็นของ Eagle เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทองนะออกแบบเหลืองหน่อยนะนะเราจะแทนเป็นสีทองนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ เก้าศูนย์สาม นะคะ แล้วทีนี้ก่อนที่จะทำการปิดรอบวงชั้นที่สอง เราจะทำการเชื่อมต่อเส้นไหมพรมตัวใหม่เข้าไปนะคะ เราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะวัด วัดเส้นไหมพรมไว้ยาวนิดนึงนะคะ ก็ประมาณเข็มนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราจะทำให้ตัวสีขาวเนี่ยอยู่ข้างในเส้นสีเหลืองนะคะ นำไปสอดที่เส้นสีเหลืองนะคะ สอดเข็มเข้าไปตรงกลาง ถ้าเขาไม่เข้าเราก็หมุนหมุนนะ หมุนหมุนเขาให้อยู่แกนกลางนะคะ โอเค ตอนดึงก็สังเกตเกลียวของสีทองสีเหลืองนี้นะคะ ว่าเขาหมุนเกลียวไปทางไหน เราก็ดึงดึงเขาลงไปนะคะอ่ะให้ผ่านเส้นสีขาวไปนะคะของสีเหลืองให้คลายออกไปอีกนะคะ พยายามกลบเส้นสีขาวไว้นิดนึงนะคะโอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการถักปิดรอบวงนะคะ ซึ่งเราจะถักปิดที่ตัวที่เป็นโซ่นะคะ ในครั้งแรกนะต่อไปเราจะถักสองโซ่ค่ะหลังจากที่ทำสองโซ่เสร็จแล้ว เราก็ทำการถัก single crochet ลงไปในหลักของตัว half double crochet ตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ทำ single crochet ลงที่หลักถัดไปหนึ่งครั้งค่ะ คราวนี้ก็ทำ single crochet ลงในช่องห่วงนี้หนึ่งครั้ง จากนั้นทำสี่โซ่ค่ะ แล้วก็ slip stitch เลื่อนห่วงนะคะ ไปที่หลักแรกนะ ก็คือแรกโซ่ตัวที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ติดกันกับตัวหลัก single crochet เราก็ขยับออกมาแบบนี้ เลือกเพียงเส้นเดียวนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหม เวลาที่ดึงลอดผ่านห่วง เราจะจับตัวของอ่าตัวปมที่เกิดขึ้นตรงนี้ไว้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านห่วงนะ แบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ในลักษณะนี้นะ จากนั้นจะถัก double crochet หนึ่งครั้งลงในห่วงค่ะ โดยให้เส้นไหมเนี่ยชิดกันนะคะ อย่าให้อย่าให้เห็นสีขาวมากไปนะ นี่นะคะ เราจะทำชิดๆกันแบบนี้ อันนี้จะปลดทีละสองนะคะสำหรับ double crochet แล้วคราวนี้เราก็จะทำ triple crochet พันสองครั้งแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลงไปที่ห่วงเหมือนเดิม แล้วก็ให้ชิดๆกันนะคะ แล้วก็ปลดทีละสอง ความสูงก็จะได้สูงขึ้นกว่าตัว double crochet นะคะ เกี่ยวแล้วก็ปลดทีละสอง เกี่ยวแล้วก็ปลดทีละสอง โอเค จากนั้นเราก็จะทำโซ่ขึ้นไปทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ หนึ่ง จำหลักที่หนึ่งไว้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดค่ะ คราวนี้เราก็จะทำการ slip stitch ที่หลักตัวที่สองนะคะ เพราะตัวที่หนึ่งเราจับไว้แล้วเนาะ นี่มาตัวที่สอง ตรงนี้เอาเพียงแค่เส้นเดียวนะคะ เส้นตัวนี้เส้นเดียวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เกี่ยวเส้นไหม ดึงลอด ค้างไว้แบบนี้ จับตัวปมไว้นะ แล้วก็ดึงลอดนะคะ คราวนี้ก็เจ็ดโซ่ค่ะ จากนั้นก็ slip stitch ที่ตัวโซ่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือดูในช่วงของตัวนี้เราปิดใช่ไหม เราก็ขยับมาอีกหนึ่งนะคะ ตรงนี้โซ่หนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวและลอด แล้วก็จับปมไว้นะคะ แบบนี้ แล้วค่อยลอดออกแบบนี้นะ ก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ถักโซ่หกค่ะ อันที่หก มา เราจะ slip stitch ที่หลักแรกค่ะ โซ่ อ่ามา จับปมไว้ แล้วก็ค่อยดึงลอดนะคะ แล้วคราวนี้เราจะนำตัวเนี้ยมาเชื่อมที่หลักตัวที่เราทำการเว้นไว้นะคะ หลักแรกสุดเลยตรงนี้นะ อันนี้เราจะปลดห่วงออกนะคะ นี่นะ แล้วก็สอดเข็มไปที่ตัวแรกนะคะ โซ่แรกสุดที่ทำการเว้นวรรคไว้นั่นเองนี่นะคะ เราก็สอดไปที่ตัวเส้นเดียวนะคะ อ่า ที่เราเหลือไว้น่ะจำได้ไหมเอ่ยนะ แล้วก็เกี่ยวเอาห่วงลอดไปนะคะ เนี่ย สอดห่วงขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวลอดนี่แบบนี้ จากนั้นก็ทำ triple crochet หนึ่งครั้ง ลงในห่วง โซ่สีขาว ให้มันชิดๆกันนะคะ จะได้ไม่เห็นช่วงของสีขาวเยอะนะ นี่นะคะ อ่า โอเค โปรทีละสองนะคะต่อไปเป็น double crochet ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการถักโซ่นะคะ โดยเราจะทำโซ่ในช่วงของทางด้านฝั่งซ้ายมือให้เท่ากับฝั่งขวามือก็คือตัวโซ่เราจะถักสี่โซ่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำปมค่ะจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการถักตัว single crochet ลงไปในตัวโซ่สีขาวตรงนี้นะคะ เป็นการปิดของตัวฝั่งทางซ้ายมือนะ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ก็จะถัก single crochet ลงที่ ตัวสีขาวนี้หลักถัดมาจำนวนสองครั้งนะคะ เราก็จะเป็นการถักจบของการทำแขนของ Snowflake หรือว่าเกล็ดหิมะนี่นะคะ <laughs> ถ้าภาษาอังกฤษไม่คล่องขออภัยด้วยนะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวแขนที่ยื่นออกมาเนี่ยเปลี่ยนสีทำการเปลี่ยนแบบนี้นะคะอ่าถ้าใครถนัดที่จะทำปมในช่วงของการเปลี่ยนสีก็สามารถทำได้นะคะอ่าโอเคมาเราก็เริ่มถักตัวแขนที่สองได้เลย ตรงนี้เราจะทำการขึ้นหนึ่งโซ่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำการถักตัว single crochet นะข้ามนะ แล้วก็มาถัก single crochet ที่หลักของ half double crochet ตัวสีขาวนะคะ แล้วก็ไปที่สีขาวถัดไปตรงนี้นะ single crochet หนึ่งครั้งเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการเริ่มทำของตัว single crochet ที่อยู่ในโซ่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ทำเช่นเดิมกับตัวแรกนะคะ แขนแรกเลยนะ แบบนี้นะคะ
แล้วเกล็ดหิมะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ